เสียงมาแล้วนะครับกราบสวัสดีนะฮะยามเช้านะฮะ ทุกท่านนะต้อนรับเข้าสู่ช่อง UncleVirgin นะครับช่องแห่งความสนุกที่ไม่จำกัดวัยเนาะมาอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะครับนะฮะกับเกมที่เรารักเนาะ Ragnarok Classic นะครับนะกับช่วงเช้าวันนี้มาสายนิดนึงนะฮะมี ธุระหลายอย่างเลยแล้วก็ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ลุงด้วยนะครับเป็นช่องใหม่นะครับนะ สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับหรือใครอยากสนับสนุนลุงในช่องทางอื่นนะฮะมีลิงก์ด้านล่างนะสามารถโดเนทได้นะครับ วันนี้มาอยู่กับอาชีพนะฮะ เสกนะ เสกสาย auto spell นะครับ ก็ วันนี้จะพาไปเก็บเลเวลนะที่ High Orc เนาะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู ของสวมใส่เนาะ status แล้วก็ skill กันก่อนนะครับ ก็จริงๆของมันก็ พลิกไปได้เยอะนะลุงก็เตรียมมาหลายชิ้นเลยนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแค่ตอนนี้ก่อนเนาะว่า ใช้อะไรบ้างนะครับเป็น หมวกแกะนะฮะส่วนหมวกเป็นหมวกแกะเนาะ หมวกแกะใส่การ์ดแวนเบิร์กนะครับก็เวลาเราตีก็มีโอกาสเนาะ auto spell auto spell cri นะฮะ <laughs> ติด cri 100% เนาะนะฮะ นะ ติด cri จะได้ดูเหมือนมีอะไรบ้างนะฮะ เดินไปทำไมเนี่ยลุง เดี๋ยวนะ เมาส์ลุงนี่แบบปริ้นไปปริ้นมานะ แล้วก็ส่วนตากับส่วนปากนะครับใส่เป็น หน้ากากเนาะหน้ากากยิ้มนะครับ ส่วนเสื้อนะเสื้อลุงใส่เป็น เสื้อมังกร HP นะครับก็เวลาฆ่ามอนตายก็ มีโอกาสนะฮะได้เลือดคืน100นะ แต่ต้องฆ่าตายแบบตีธรรมดานะ แต่ถ้าฆ่าตายโดยไอโบหรือเวทของเรานะไม่ได้นะฮะนะ ก็เอาไปเผื่อไว้นะเพราะว่าไอ้แมปไฮออกมันไม่ได้มีโจมตีธาตุอะไรแรงๆเนาะ เผื่อได้เลือดคืนนะฮะ ก็ อาวุธเป็น Encyclopedia บวก5นะครับ2แมงแดงเนาะ นะ ยิ่ง Encyclopedia มันเลเวล3นะควรบวก7นะ <laughs> อ่ะผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมแกะนะครับ teleport เนาะเอาไว้ teleport แล้วก็ใส่การ์ด เรดิกนะครับใส่การ์ดเรดิกเนาะจะได้โดนตีเบาลงนะฮะ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าไข่หมุนนะฮะเป็นรองเท้าเอ้ย เดี๋ยวสิเอาเป็นรองเท้าตีเร็วกว่าก็ได้นะเดี๋ยวไข่หมุนค่อยเปลี่ยนถ้าเรา balance SP ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนมาใส่ไข่หมุนเนาะตอนนี้ใส่เป็นAttack Speed 10% ไปก่อนแล้วกันนะฮะเป็นรองเท้า AGI นะเพราะว่าเราอัพ AGI 99 ด้วยเนาะ นะจะได้คุ้มค่านะฮะ ส่วนประดับนะฮะ ลองขอปิดเสียงจอพระก่อนนะเสียงมันซ้อนกัน ส่วนประดับนะฮะข้างหนึ่งลุงใส่เป็นกาเซตินะครับ จะมีโอกาสนะฮะ ออกนะฮะโคโบนะออกโคโบเลเวล2ให้เราเนาะก็นิดๆหน่อยๆนะฮะเร่งไว้ก่อนแล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่เป็นยาน่านะฮะเพิ่มความแรงของโคโบอีก25หน่วยนะครับเพราะว่าไฮออกเขา ธาตุไฟเนาะเราก็เน้นโคโบออกแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีทั้งออกอาร์เชอร์อะไรด้วยต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอะไรคุ้มค่าที่สุดนะ ของสวมใส่คอร์สนะฮะคอร์สไม่มีอะไรมากนะคอร์สก็เป็นคอร์สเหลือๆจากเพื่อนๆที่ donate มาให้นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเนาะ นะ <laughs> ก็ไม่แอบไม่ตรงสายอยู่นะ มาส่วน status นะครับตอนนี้เขาเลเวลอยู่ที่84นะยังไม่99นะครับก็เลยจะพาเขาไปเวลเนาะตอนนี้ strength อยู่ที่40นะครับ AGI 99เนาะ INT อยู่ที่24ครับ DEX 40นะฮะ ส่วน skill ก็ในส่วนคลาสแรกก็เน้นในตัว skill Bolt นะฮะ3ธาตุเลยนะเต็ม10เลยนะฮะ <laughs> เต็ม10เลยนะแล้วมี Thunder Storm ด้วยนะThunder Storm เลเวล9นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะฮะตัว SP Recovery เต็ม10นะจอบ50นะครับตัวนี้ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ย ที่อัพไว้คืออัพไว้เผื่อเราได้หมวกไอ้นี่นะหมวก auto spell ที่เป็นสายฟ้ามาใช้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเนาะแต่อัพไว้รอนะ ส่วน skill ของคลาส2นะครับ skill ของเสกเนาะก็เราเป็นสาย auto spell นะฮะก็แนะนำให้อัพ auto spell นะ auto spell สักเลเวล4ก่อนนะเพื่อให้ลง skill Bolt นะฮะ เลเวล3ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาอัพในตัวสมุดนี้นะฮะทำให้เราใช้สมุดแล้วเราตีเร็วขึ้นนะฮะพอสมุดเต็ม10แล้วค่อยกลับมาอัพ auto spell ก็ได้จะได้มีโอกาสออก เวทนะฮะ เยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ของลุงก็มี free cast ด้วยนะฮะเอาไว้แบบร่ายไปด้วยตีไปด้วยนะ จะได้แบบ ไม่ต้องรอ cooldown นานนะฮะเพราะถ้าเราไม่อัพ free cast สูงๆนะฮะเวลาเราไล่กว่าเราจะได้ตีนะมันอืดนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นก็นะแล้วแต่นะฮะแต่ลุงอัพแบบนี้แหละก็เลยแนะนำเลยทำให้ดู แล้วก็เคลือบนะฮะก็ลุงก็อัพเคลือบเต็มเลยนะ3ธาตุนะฮะน้ำลมไฟเนาะดินก็คือเอาแค่2พอนะ point หมดนะฮะ job หมดก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเป็น high class ค่อยว่ากันนะ ครบแล้วนะฮะ ครบแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราให้พระนะฮะช่วย warp ไปที่ High Orc เนาะ ก็ เสกก็โอเคนะฮะก็ไปคนเดียวก็ไม่ต้องมี buff อะไรมากก็สามารถเคลือบธาตุได้เองด้วยนะ ก็เคลือบเองตีเองนักเลงพอนะฮะ นะฮะกราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะฮะนะยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะ ไป อ่ะ มาถึงก็ ยังไง <laughs> buff ก่อนเนาะ buff VIP นะฮะนะ ใช้คุ้มค่านะ โอ้ยโดนยิงโดนยิง ไหนเสร็จแล้วเนาะ ป่ะ อย่าบอกนะว่าไม่มีตังค์ตายแล้วนะฮะ ไม่มีตังค์เอ้ยมีอยู่ 40,000 นะ แต่ทำไม อ๋อน่าจะบั๊กน่าจะบั๊กไม่เป็นไร นะฮะต้องใส่บั๊กเดี๋ยวลุงขออนุญาต แก้ไขก่อน บั๊กไปแล้วนะเร่งนะฮะ ปุ๊บโอเคมันไม่ขึ้นนะมันบั๊กเดี๋ยวเรา teleport เดี๋ยวมันจะหายของมันเองนะฮะ โอเค เคลือบน้ำเนาะ โอเค อันดับแรกเราก็ นะฮะไล่ auto spell นะฮะเป็น auto spell ธาตุน้ำเนาะก็คือโคโบนะฮะ แล้วก็ เคลือบนะฮะเคลือบเป็นเคลือบน้ำนะฮะทำให้เวลาเราโจมตีนะโจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับก็จะตี High Orc แรงขึ้นเนาะ ป่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย อ่ะ นี่ลุงน่าจะหาตี้ก่อนนะเมื่อกี้ ไปลองตีก่อนนะอันนี้ตีธรรมดานะฮะ ทำไมไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เนาะ ลืมเปิดสินะลุง ไป อันนี้แบบไล่นะ ไล่ไปด้วยตีไปด้วยนะครับ ก็ต้องดู SP ดีๆนะครับถ้า balance ไม่ได้ก็ไม่แนะนำนะ นะฮะ เหมือนเลือดโอ้โหเยอะๆ <laughs> นะ อารมณ์ไม่เหมือนนินจาเลยนะ <laughs> นินจาคือแบบนะฮะ เร็วแรงนะฮะ นะแต่คนละอาชีพเลยนะความสนุกก็ต่างกันเนาะแล้วแต่คนชอบนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปหาปาร์ตี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมี เอ๊ะดูเหมือนแมงแดงเราแบบไม่ทำงานเลยนะ2ใบของเราอะนะฮะ <laughs> หรือทำแต่มัน damage เราน้อยใช่ไหมเพราะว่ามันดูดแค่2ใบก็แค่ 30% เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆเดี๋ยวเราหาปาร์ตี้ก่อน มีไหมฮึ เล่นพระลองดูใน เอเบซี่นะฮะมีไหม High Orc นะฮะ70 ถึง 85เนาะเอ้ยอันนี้เราได้นะเข้าได้นะ High Orc นี้หรือป่ะป่า High Orc หรือ เอาปาร์ตี้เต็มอ๋อเรามีปาร์ตี้อื่นอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวออกก่อน โอเคนะฮะได้แล้วได้แล้ว ป่ะ ก็คือเวลาเราไล่เราสามารถ ตีได้เลยนะถ้าเรามี free cash เยอะนะฮะเห็นไหมพอไล่ปุ๊บมันตีได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งคือถ้าใครมีโซลิงเกอร์นะสามารถให้โซลิงเกอร์มาเคลือบแล้วก็ไอ้นี่ได้นะฮะ มันจะเป็นโคโบนะ <laughs> แผนที่นี้เป็นโคโบนะฮะ แต่ถ้าเป็นในแผนที่อื่นที่มัน ไม่แพ้ธาตุเลยเช่นในพวก ไร้ธาตุอย่างเงี้ยเนาะพวกอารามอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็สามารถไล่ หลายๆเวทได้นะให้มันดูสวยงามได้นะครับ ดูเบากว่านินจาเมื่อวานนะแต่ก็คนละอรรถรสนะฮะนะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีหมวกเพียสใช่ไหมฮะไม่มีหมวกแกะเนาะ ไม่มีหมวกแกะเราสามารถแบบ ใส่หมวกฝนได้นะ เนี่ยหมวกนี้นะฮะ ถ้ามาที่นี่นะ เพราะว่าถ้าเราอัพ skill โคโบเต็มนะฮะ เราก็สามารถลงโคโบเลเวล10ได้เลยนะฮะ นะ ก็จะมีอยู่3ระบบนะฮะนะที่ออกก็คือออกเพราะโคโบ2อันออกเพราะ กาเซตินะฮะเลเวล2เนาะแล้วก็ สุ่มเลเวล1สุ่มเลเวล1ถึงเลเวล3นะฮะจาก skill auto spell ของเรานะฮะ สำหรับโคโบนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจากหมวกนะฮะจากหมวกก็คือถ้าออกก็คือออกเลเวล10นะฮะไป เราก็ต้องดูว่า นะอันไหนมันของอะไรนะ เนี่ยไอ้10ลูกเนี่ยนะเป็นของหมวกนะฮะก็ต้องนับเอาเนาะว่าที่มันออกของอะไรนะฮะ <laughs> อันนี้ไม่มี Soul Linker นะอันนี้ เหมือนเราโดนกับดักไหม บัฟหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลุงขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะฮะปวดหลังนะ <laughs> ได้มา2เวลก็คุ้มนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวาร์ปกลับก่อน นะฮะ2เวลก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับนะ <laughs> สำหรับ2เร่งนะก็เร่งหนึ่งได้1เวลเลยนะ ฮะเพราะฉะนั้นก็เอาพอดีพองามเนาะนะเดี๋ยวจะปวดหลังเดี๋ยวจะป่วยนะ นะฮะ โอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะการเก็บเลเวลของเสก auto spell นะฮะนะได้มา2เวลเนาะวันนี้นะพอใจแล้วนะครับก็ นะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับนะขอบคุณคุณวันเดอร์แมนด้วยนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับจะได้ไม่ง่วงเนาะ นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาติดตามกันใหม่ว่านะจะไปฟาร์มที่ไหนกับอาชีพอะไรนะครับ bye ครับ bye ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย